โอเค นี่เพื่อนๆดูผมได้อะไร นวลจันทร์ครับ นวลจันทร์โอ้ยนี่ดูโอ้โห ดูครับตัวนี้ครับนี่ <laughs> ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกนะเนี่ย <laughs> ดู ผมมือใหญ่มากนะต้องบอกงี้นะ <laughs> โอ้ อุ้ยอุ้ย โอ้โห โหดจัดตัวนี้ เจ้าคันผมลงน้ำซะงั้นเนี่ย <laughs> โอ้โห นี่เพื่อนๆดูเซนส์คันนี้เนี่ยดูเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยถึงสนุกครับนะเนี่ยที่ผมอยากได้นะคันเนี่ย200 บาทจบ <laughs> เดี๋ยวให้ดูไซส์ก่อน นี่ดู โอเคมาแล้วกันเพื่อนนี่ ปลานิลตัวแรกวันนี้ครับเจิมคันใหม่ด้วย <laughs> นะเจอคันใหม่เลยวันนี้นะใครยังไม่ดูนะเข้าไปดูนะ ชุดนี้เนี่ย200 บาท <laughs> วันนี้เอามา test เลยนะครับนะ โอเคโอเคเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ
ดูพี่ดูตัวนี้ครึ่งโลได้พี่
ครับ
ครึ่งโลได้ครับ
อันนี้เหรอ
ได้ครับ
โอ้ยเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับเพื่อนๆมีหนึ่งแต้มนะเมื่อกี้เข้า2คันนะนี่เดี๋ยวตรงนี้เข้าอีกคันหนึ่งนะ3คันติดนะ แต่ว่าตัวนี้เกี่ยวด้านข้างมา <laughs> เดี๋ยววัดคันนี้ดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ โอ้ยโอเคครับปลาตะเพียนไซส์สวยๆเลยครับนี่ เข้า3คันติดเลยนะแต่ว่า วัดได้แค่2คันอีกคันหนึ่งวัดไม่ติดนะ โอเคเดี๋ยวก่อนปลดปลาเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนี่ก่อนนะ นี่ครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวขออนุญาตนะเมื่อกี้นะได้ปลานิลนะ ไซส์ใหญ่เลย ลงไปแล้วลงกระชังไปแล้วนะ ครึ่งโลแล้วนะ5ขีดได้ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่ครับ
โอ้ยนี่ดูโอ้โห ดูครับตัวนี้ครับนี่ <laughs> ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกนะเนี่ย <laughs> ดู ผมมือใหญ่มากนะต้องบอกงี้นะ <laughs> โอ้โหสุดยอดนะ นี่ดูผลงานนะเนี่ยมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ ผลงานยกยอนะครับเพื่อนวันนี้นะ สุดยอดนะ ใส่ต้องเปลี่ยนวิธีแล้ว <laughs> ขอบคุณมากครับนะ
ครับ ครับ
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดปังนะครับผม เพื่อนๆเห็นข้างหลังผมแล้วใช่ไหมนี่ <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับผมอยู่หน้ามอนะครับประตู3หน้ามอนะครับ แม่วันนี้เนี่ย เดี๋ยวมีแดดเดี๋ยวไม่มีแดดนะครับอากาศก็ขมุกขมัวนะครับผมก็ มีผลงานบ้างเล็กน้อยนะตอนต้นคลิปนะครับนะก็ลองตีดูนะครับผมเพราะว่าอากาศมันขมุกขมัวนะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะครับมาติดตามรับชมนะครับให้กำลังใจสุดปังเหมือนเดิมนะครับเผื่อว่าวันนี้จะมีโอกาสปิดคิวกับเขาบ้าง <laughs> อยากปิดคิวบ้าง <laughs> นะโอเคครับก็เดี๋ยววันนี้ไปดูเหยื่อกันนะครับ วันนี้เนี่ยผมมาเทสเหยื่อสูตรใหม่ <laughs> เป็นยังไง มีเหยื่อสูตรใหม่มาแจกเพื่อนๆอีกแล้วนะครับนะเดี๋ยวไปดูเหยื่อกันครับ เอาละครับเพื่อนๆก็สำหรับเหยื่อที่ใช้ในวันนี้นะครับก็ เป็นเหยื่อสูตรใหม่นะผมมาเทสสูตรใหม่นะครับก็ส่วนผสมหลักๆก็คือนี่เลยพระเอกของเรา แต่แนว <laughs> นี่คือน้ำลูกยอครับเพื่อนๆนะ น้ำลูกยอนี่ผมน่าจะหมักไว้ประมาณสัก 3-4 เดือนแล้วนะเพื่อนๆนะวันนี้ก็พอดีเหยื่อเก่าหมดพอดีนะน้ำผึ้งอดัมหมดพอดีก็เลยเอาลูกยอมาเทสสักนิดหนึ่งนะเผื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพื่อนๆนะเพื่อนๆคนไหนมีลูกยอเยอะเนี่ยก็ส่งมาให้ผมบ้างนะ <laughs> หายากจังเลยกรุงเทพเนี่ยนะครับนะ ก็สำหรับเหยื่อที่ใช้ในวันนี้นะครับก็ หลักๆก็รำขนมปังนะครับแล้วก็ผสมน้ำลูกยอลงไปนะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวส่วนผสมหรือรายละเอียดอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้อีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ขอเทสก่อนนะครับว่าปลาโอเคหรือเปล่านะเพื่อนๆนะ โอเค มาอีกหนึ่งแต้มเพื่อนๆ อุ้ย หลุดพอดีเลย โอเค พอมีไซส์หน่อยครับ สวยๆ แม่มาหลุดที่ฝั่งพอดีเลย นี่ถ้ายกมาแถวเติดแถวตรงนี้มันมีน้ำเนี่ยนะเรียบร้อยครับเพื่อนๆนะโชคดีที่ว่าช่วงนี้น้ำแห้ง นะนี่ดู ผมไปดูพื้นนะน้ำมันแห้งนะครับก็หลุดลงมาบนหินนะ ก็เลย ได้อีกหนึ่งแต้ม โอ้ยดึงแรงมากเพื่อนๆ เดี๋ยวบรรลุนนะคันนี้นะ โอเค นี่เพื่อนๆดูผมได้อะไร นวลจันทร์ครับ นวลจันทร์คลองส่งน้ำมาแล้ว <laughs> เอาเพิ่งได้ครั้งแรกเลยนะครับโอ้โห แจ๋วแจ๋วแจ๋วเลยสงสัยจะชอบเหยื่อสูตรใหม่ของผมซะละ <laughs> ก็สำหรับบรรยากาศโดยรอบวันนี้นะเพื่อนๆนะ น้ำค่อนข้างแห้งนะครับคลองส่งน้ำนะผมไม่ได้เข้ามาที่นี่ประมาณสัก น่าจะ2 เดือนนะ 2-3 เดือนได้แล้วนะครับนะส่วนมากก็ไปอยู่หนองงูเห่าแล้วก็ คลองสุขุมวิทนะฮะนะครับวันนี้ก็ มีโอกาสครับก็เลยแวะเข้ามาเช็คหมายซะหน่อยนะคลองส่งน้ำนะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับนะนานาก็มีผลงานกันเยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้ก็หวังว่าจะมีผลงานมาฝากเพื่อนๆนะครับผมนะ ก็บรรยากาศโดยรอบนะครับ วันนี้ไม่มีแดดเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวหุบเดี๋ยวออกเล็กๆน้อยๆนะครับก็อากาศค่อนข้างร้อนนะครับอ้าวมากนะครับแล้วก็ไม่มีลมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคิดว่าผมน่าจะอยู่ไม่นาน <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมผลงานกันต่อครับ มาแล้วครับ อีกหนึ่งแต้มนะ <laughs> แจ๋วเลยเนี่ยคัน5 ฟุตผมเนี่ยฮะ ฮอตมากกว่านี้ <laughs> เดี๋ยวมาดูไซส์กันนะครับเพื่อน โอ้โห นี่เดี๋ยว หนีก่อน <laughs> หนีก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวตกน้ำ เดี๋ยวปรับขาตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับเพื่อน ปรับไม่อยู่เดี๋ยวนะ มือเดียว <laughs> อ่ะโอเค อยู่นะนี่ มีแต่ไซส์อย่างนี้นั้นนะ โอ้ยสุดยอดนะ ประมาณสัก4 ตัวโลได้นะ 3-4 ตัวโล <laughs> แจ๋วเลยครับเต็มปากเลยครับ เอาอีกแล้วเขาอีกแล้ว อุ้ยอุ้ย โอ้โห โหดจัดตัวนี้ เจ้าคันผมลงน้ำซะงั้น <laughs> เดี๋ยวมาดูนะเพื่อนๆนะ <laughs> ขอดูไซส์หน่อย โอ้โห นี่เพื่อนๆดูเซนส์คันนี้เนี่ยดูเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยถึงสนุกครับนะเนี่ยที่ผมอยากได้นะคันเนี่ย200 บาทจบ <laughs> เดี๋ยวให้ดูไซส์ก่อน นี่ดูโอ้ย เรียบร้อย หล่นเลยฮะ ก็ประมาณฝ่ามือนะ โอ้แจ๋วเลยฮะดีไม่หลุดในน้ำอีกแล้ว <laughs> วันนี้ก็ขึ้นมานี่หลุดบนบกนี่ หลายรอบเลยฮะ เดี๋ยวจัดการเจ้าตัวนี้ก่อนครับ หลุดไปแล้วเพื่อน แต่เพียงไซส์สวยนะมันหลุดตรงเนี้ย โอ้มีแต่ไซส์สวยๆแบบนี้นะหลุดไปแล้วนะ นี่เม็ดโฟม <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้เสียดายเสียดายนะ โอเคครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อนะครับ โอเคครับเพื่อน <laughs> ดูนี่ผมได้อะไรมา นวลจันทร์ครับนวลอุ้ย เรียบร้อย ล่วงไปแล้วนะก็ได้นวลจันทร์มาอีกแต้มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหยิบก่อน จับขึ้นมาให้ดูก่อน นวลจันทร์แว้นนะเพื่อนๆนี่ <laughs> แจ๋วเลยแจ๋วเลยก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมลาไปกับนวลจันทร์เลยนะพอดีเมื่อกี้กำลังจะเก็บคันอยู่พอดีเลยแล้วก็นวลจันทร์เข้าพอดีเลย <laughs> ไม่ไหวครับร้อนมากนะยอมนะ ก็เดี๋ยวไปดูผลงานปลารวมกันนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูผลงานปลารวมกันนะครับ อยู่นี่อยู่นี่นะครับโอ้โหอากาศอ้าวมากเพื่อนๆนะร้อนมากนะ นี่นะครับ ก็ ส่วนมากวันนี้นะก็จะเป็น ปลานิลนะครับแล้วก็ตะเพียนมีหลงมาบ้างนะครับหลักๆก็จะเป็นปลานิลนะครับ นี่นะครับแล้วก็จะมี นวลจันทร์นะ มา2ตัวนะ2แต้มนะครับ นี่นะครับ โอ้ไม่ไหวครับก็ วันนี้อยู่คลองส่งน้ำประมาณสัก3ชั่วโมงได้นะเพื่อนๆนะ ร้อนมากนะครับอ้าวมากนะครับ ยอมแพ้ยอมแพ้นะ ก็โอเคครับผม ก็โอเคครับเพื่อน วันนี้ผลงานผมก็โอเคนะ <laughs> เข้าข้างตัวเองนะก็สำหรับวันนี้นะผมก็มาเทสเหยื่อสูตรใหม่นะเป็น น้ำลูกยอนะครับนะแล้วก็เกี่ยวเม็ดโฟมนะครับนะ ก็ ผลงานก็มีนวลจันทร์นะหลุดมา2แต้มนะ โอ้โหแจ๋วเลยแจ๋วเลยนะครับนะที่เหลือก็จะเป็นปลานิลซะส่วนใหญ่นะแต่ว่าปลานิลนี่ ไซส์สวยๆเลยนะเพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วนะวันนี้ปลานิลเข้าแต่ไซส์สวยๆเลยแต่ว่าเล็กๆก็มีนะแต่ส่วนมากจะสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนะ ส่วนตะเพียนเนี่ยอาจจะหลุดมาแค่ตัว2ตัวนะครับผมนะ แม่เสียดายตัวใหญ่เนี่ยมันหลุดตรงเนี้ยเนี่ยมาถึงตรงเนี้ยประมาณฝ่ามือนะเห็นตัวเรียบร้อยแล้วนะ เอาไม่ขึ้นนะดิ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลุดเรียบร้อยเลยนะครับโอเคครับก็ถึงเวลาต้องจากลากันแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ